ความรุนแรงและการสู้รบที่เกิดขึ้นในลิเบียนะคะที่เราให้ความสำคัญส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเรามีคนไทยอยู่ที่นั่นเยอะพอสมควรนะคะสถานการณ์นั้นเริ่มน่าเป็นห่วงมากขึ้นจริงแล้วการสู้รบนั้นเกิดขึ้นมาเป็นปีแล้วแต่ว่ารุนแรงมากขึ้นเนื่องจากมีการลามเข้ามาในเมืองหลวงก็คือกรุงทริโปลีนะคะการสู้รบกันระหว่างฝ่ายต่อต้านรัฐบาลและฝ่ายรัฐบาลนั้นทำให้มีคนเสียชีวิตจำนวนมากแต่ว่าที่เป็นจุดวิกฤตขณะนี้ก็คือการที่กลุ่มต่อต้านนั้นใช้จรวดยิงคลังน้ำมันซึ่งมีความจุประมาณหกล้านลิตรนะคะซึ่งก็ทำให้ล่าสุดทางลิเบียนั้นได้ร้องขอความช่วยเหลือจากนานาชาติค่ะให้ช่วยควบคุมเพลิงที่กำลังลุกไหม้อย่างรวดเร็วท่ามกลางการปะทะกันอย่างดุเดือด บริษัทน้ำมันแห่งชาติของลิเบียได้ยอมรับค่ะว่าเหตุเพลิงไหม้ที่คลังน้ำมันทั้งสองแห่งซึ่งห่างจากสนามบินนานาชาติในกรุงทริโปลีราวสิบกิโลเมตรไม่สามารถควบคุมได้ค่ะและจำเป็นต้องมีการถอนเจ้าหน้าที่ดับเพลิงออกจากพื้นที่เนื่องจากยังมีการปะทะกันอย่างดุเดือด โดยรัฐบาลลิเบียล่าสุดได้มีการร้องขอความช่วยเหลือจากนานาชาติให้เข้ามาช่วยควบคุมเหตุเพลิงไหม้ในจุดดังกล่าวและยับยั้งไม่ให้ประเทศต้องตกอยู่ในภาวะรัฐล้มเหลวหรือว่า failed state ขณะที่ผู้นำของสหรัฐเยอรมนีฝรั่งเศสอังกฤษและอิตาลีได้มีการหารือกันทางโทรศัพท์เรียกร้องให้สองฝ่ายหยุดยิงในทันทีและให้องค์การสหประชาชาติมีบทบาทในกระบวนการทางการเมืองเพื่อฟื้นฟูเสถียรภาพของลิเบีย เพลิงไหม้ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะหลังจากที่กลุ่มติดอาวุธยิงจรวดเข้าใส่คลังน้ำมันแห่งแรกซึ่งมีน้ำมันอยู่ประมาณหกล้านลิตรก่อนที่ไฟนั้นจะลุกลามไปยังคลังน้ำมันแห่งที่สองโดยรัฐบาลประกาศอพยพประชาชนที่อยู่ในรัศมี สามถึงห้า กิโลเมตรเนื่องจากหวั่นว่าจะเกิดระเบิดขึ้น และมีรายงานด้วยค่ะว่าประชาชนในกรุงทริโปลีเริ่มได้รับผลกระทบเนื่องจากเกิดภาวะขาดแคลนน้ำมันและมีกระแสไฟฟ้าดับบ่อยครั้ง ขณะที่การปะทะกันตลอดสองสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งที่ในกรุงทริโปลีและเมืองเบงกาซีมีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย เก้าสิบเจ็ด คนบาดเจ็บอีกกว่า สี่ร้อย คนขณะที่รัฐมนตรีสาธารณสุขของลิเบียระบุค่ะว่ายอดผู้เสียชีวิตอาจจะสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ คน ล่าสุดรัฐบาลของเนเธอร์แลนด์ฟิลิปปินส์และออสเตรียได้เตรียมอพยพเจ้าหน้าที่ออกจากสถานทูตในกรุงทริโปลีแล้วส่วนรัฐบาลฟิลิปปินส์ยังได้เตือนให้พลเรือนเดินทางออกจากลิเบียก่อนที่การอพยพจะทำได้ยากซึ่งจนถึงขณะนี้ชาวต่างชาติต้องเดินทางจากลิเบียผ่านฐานทัพอากาศมิติก้าในกรุงทริโปลีเนื่องจากสนามบินนานาชาติในกรุงทริโปลียังปิดให้บริการและเสียหายอย่างหนักค่ะ